สปอยด่วนวันพันแมนในตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซิลเวอร์แฟรงค์ลาออกและบทบาทใหม่ของกาโร่ในฐานะฮีโร่ในอนาคต สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับวันพันแมนทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนของวันพันแมนในตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับซึ่งก็จะเป็นการจบอย่างเป็นทางการน่าสำหรับภาคนี้นะครับซึ่งถือว่าตอนนี้นะครับก็เป็นบทสรุปอย่างดีเลยนะครับสำหรับภาคของกาโร่นะครับภาคมนุษย์ประหลาดโอเคนะครับเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าสำหรับวันพันแมนในตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับเป็นภาพของกาโร่นั้นนะครับที่เป็นร่างมนุษย์ปกตินะกำลังสารภาพผิดนะครับกับใครบางคนอยู่นะครับโดยเขานะครับก็บอกเลยแหละครับว่าการกระทำผิดของเขาก่อนหน้านี้นั้นเขาคิดว่านะครับความชั่วสมบูรณ์แบบก็คือสิ่งที่เท่าเทียมกันโดยกาโร่ก็พูดอีกเลยครับว่าไอ้ความสงบสุขก่อนหน้านี้เนี่ยที่ฮีโร่สร้างขึ้นเนี่ยมันเป็นความสงบสุขเนี่ยเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นจนทำให้คนตายใจพวกทำชั่วจริงๆเนี่ยก็ไม่เคยรับโทษอะไรเลยความสงบสุขแบบนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขานั้นรับไม่ได้สุดๆเลยจึงทำให้เขานั้นไม่เห็นด้วยกับการกระทำของฮีโร่จึงทำให้เขานั้นต้องผันตัวเองกลายเป็นมนุษย์ประหลาดอย่างที่ไม่มีที่ติแบบที่เห็นแบบนี้ล่ะซึ่งสีหน้าของกาโร่นั้นนะครับโคตรจะจริงจังสุดๆเลยนะครับ feel แบบว่าของขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่ากาโร่นั้นนะครับกำลังให้ปากคำกับตำรวจอยู่นะครับในข้อหากินแล้วไม่จ่ายนะครับกินแล้วหนีจึงทำให้ตำรวจงงเลยแหละครับว่ากาโร่เองเนี่ยสำนึกผิดนะครับหรือว่ามาสารภาพผิดเนี่ยถูกคดีหรือเปล่าซึ่งก็ได้มีการเฉลยแหละครับว่าเหตุการณ์เนี่ยก็คือผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับหลังจากที่กาโร่นั้นก็คือก่อเรื่องก่อราวซึ่งดูเหมือนว่านะครับในช่วงหนึ่งสัปดาห์นี้นะครับทางด้านของซิลเวอร์แฟรงค์นั้นนะครับก็ออกตามหากาโร่นะครับลูกศิษย์ของตนเองนะครับแล้วก็พากาโร่นั้นนะครับไปตะเวนขอโทษนะครับผู้เสียหายต่างๆจากคดีนะครับการล่าฮีโร่นะครับของกาโร่ซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับ feel มุ้งมิ้งกันนะครับของสองคนนี้นะครับของกาโร่กับซิลเวอร์แฟรงค์จนทำให้นะครับดูเหมือนว่าสองคนนี้เนี่ยเหมือนเป็นพ่อลูกกันเลยนะครับก็คือพ่อนั้นเนี่ยก็พาลูกนะครับไปตะเวนขอโทษหลังจากที่กาโร่นั้นนะครับทำคดีความผิดมาเยอะแยะนะครับซิลเวอร์แฟรงค์นั้นก็เลยพากาโร่นะครับไปขอโทษทุกคนซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับกาโร่นั้นก็เป็นห่วงนะครับเจ้าหนูทาเรโอนะครับก็ถามนะครับว่าเจ้าหนูทาเรโอนะเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ไหนหรอไปทำอะไรอยู่ณตอนนี้นะครับซึ่งก็มีการตัดฉากไปนะครับว่าตอนนี้เจ้าหนูทาเรโอนั้นกำลังทำอะไรอยู่ซึ่งปรากฏว่านะครับก็เป็นภาพเจ้าหนูทาเรโอนั้นนะครับเล่นกับเพื่อนนะครับโดยเพื่อนๆนั้นเนี่ยสามคนนะครับบอกเจ้าหนูทาเรโอเนี่ยเล่นเป็นมนุษย์ประหลาดนะเจ้าหนูทาเรโอนั้นนะครับก็ยอมนะครับอยากจะเป็นมนุษย์ประหลาดนะครับก็เลยโดนส้นทีนเพื่อนนะครับก็คือเพื่อนแกล้งนั่นแหละก็คือจะกระทืบเจ้าหนูทาเรโอนะครับปรากฏว่าเจ้าหนูทาเรโอนั้นที่ถูกกระทืบนะครับกลับไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรเลยนะครับเขานั้นลุกขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้ต่อนะครับในฐานะฮีโร่นะครับอย่างกาโร่แมนที่เป็นไอดอลของเขานะครับและพร้อมจะต่อสู้กับทุกคนนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยวากันมะนะครับก็มาหาทาเรโอด้วยนะครับก็คือ feel แบบชวนไปเล่นอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งวากันมะอย่างที่เราทราบแหละครับว่าเป็นลูกคนรวยใช่ไหมเพื่อนๆก็ว้าวกันใหญ่นะครับก็ชวนกันไปเล่นกันนะครับก็เป็นภาพอีกมุมนึงแล้วกันนะครับของเจ้าหนูทาเรโอนะครับที่พวกเรานั้นก็ไม่เคยได้เห็นนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับหลังจากที่ได้พบกับกาโร่ ซึ่งเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่กาโร่นะครับกับซิลเวอร์แฟรงค์นะครับดูเหมือนว่ากาโร่นั้นนะครับอยากให้ซิลเวอร์แฟรงค์เนี่ยช่วยรวบรวมนะครับเหล่าฮีโร่เนี่ยมาต่อสู้กับเขาหน่อยเพราะว่าเขานั้นนะครับอยากจะประลองฝีมือนะครับไม่ว่าจะเป็นบอมแฟลตบลัสนะครับหรือว่าไซตามะนะครับเพราะว่าเขานั้นนะครับต้องการเข้าถึงแก่นแท้นะครับของวิชาโดยที่ไม่ต้องพึ่งนะครับการแปลงเป็นมนุษย์ประหลาดอีกต่อไปแล้วนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะได้ทราบแหละครับว่าแบงค์หรือว่าซิลเวอร์แฟรงค์นั้นนะครับได้ทำการถอนตัวนะครับจากการเป็นฮีโร่แล้วนะครับแต่ว่านะครับก็ได้มีจดหมายแนะนำในการแนะนำนะครับว่าเดี๋ยวจะมีซิลเวอร์แฟรงค์รุ่นที่สองนะครับปรากฏขึ้นนะครับก็คือต้องการฝากฝังนั่นแหละซิลเวอร์แฟรงค์รุ่นที่สองซึ่งแน่นอนนะครับว่าเดาไม่ยากนะครับก็คือทางด้านของกาโร่นี่แหละจะมาเป็นซิลเวอร์แฟรงค์รุ่นที่สองนะครับแทนที่ของแบงค์นะครับหรือว่าซิลเวอร์แฟรงค์นะครับรุ่นที่หนึ่งซึ่งแน่นอนทางสมาคมนั้นก็รู้สึกเป็นห่วงแหละครับว่าหากให้กาโร่นั้นมาเป็นซิลเวอร์แฟรงค์รุ่นที่สองนะครับฮีโร่คนอื่นนั้นก็คงจะต่อต้านแน่นอนแต่การได้กำลังเสริมที่แข็งแกร่งมาขนาดนี้นะครับก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีที่เร่งด่วนสุดๆซึ่งในตอนนี้นะครับเราก็จะได้ทราบด้วยแหละครับว่ากาโร่นั้นนะครับชอบกาว yellow นะครับของกาวเรนเจอร์นะครับก็คือ feel แบบว่าชอบนะครับก็คือนักแสดงเซนไตประมาณพวกนั้นซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นซิลเวอร์แฟรงค์หรือกาโร่ทั้งสองคนนั้นก็พูดคุยกันสนุกสนานนะครับโดยทั้งสองคนปรับเข้าหากันนะครับพูดคุยกันนะครับเหมือนเพื่อนเลยในตอนนี้นะครับเราจะเห็นเหตุการณ์นะครับตัดไปที่ไซตามะนะครับที่กำลังนะครับชวนลูกศิษย์ของตนเองอย่างเจนอนนะครับในการหาหอยนะครับเพื่อไปกินซึ่งก็จะเป็นตามสไตล์ของไซตามะนั่นแหละครับที่มักจะหาของกินนะครับเพื่อประหยัดนะครับซึ่งนอกจากจะหาของกินอย่างหอยแล้วก็ต้องหามงหาหม้อด้วยนะครับเพราะว่าบ้านของไซตามะในตอนนี้คือชิบหายวายป่วงไปหมดแล้วหลังจากที่เกิดสงครามนะครับที่ปะทะกับกาโร่ก่อนหน้านี้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นวันพันแมนนะครับในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับซึ่งจะเป็นสปอยด่วนนะครับเดี๋ยวตัวเต็มมาผมว่าน่าจะวันพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวจะแปลให้เต็มๆนะครับก็แปลจากเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเนื้อหานะครับจะจัดเต็มนะครับแล้วก็ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนก็ขอให้รอสักครู่หนึ่งละกันนะครับเดี๋ยวทำให้แน่นอนและแน่นอนนะครับว่าล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวใหม่มานะครับว่าวันพันแมนประกาศแล้วแหละครับว่าจะทำนะครับเป็นอนิเมะซีซั่นที่สามนะครับซึ่งข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการบอกนะครับว่าสรุปแล้วจะมีการเปลี่ยนสตูดิโอหรือเปล่านะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีแหละครับว่าวันพันแมนซีซั่นที่สองนั้นออกมาค่อนข้างที่จะเละเลยนะครับจึงทำให้หลายคนนั้นก็คาดหวังแหละครับว่าซีซั่นที่สามนี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนสตูดิโอนะครับเพื่อหวังงานภาพดีๆนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ดีนะครับหลังจากที่เละไปนะครับในซีซั่นที่สองสำหรับวันพันแมนอันนี้ก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่แน่นอนนะครับก็มีการประกาศคร่าวๆอย่างชัดเจนแล้วแหละครับว่าจะมีแน่ๆนะสำหรับวันพันแมนซีซั่นที่สามนะครับส่วนวันเวลาปีไหนเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ต้องไปเฝ้ารออีกทีนะครับซึ่งเชื่อว่าเร็วสุดก็คงปีหน้านะครับช้าหน่อยก็คงถัดไปอีกหนึ่งปีนะครับแต่ปีนี้ก็คงไม่ทันแล้วเนาะเพราะตอนนี้นะครับประกาศแค่เพียงว่านะครับเดี๋ยวจะมีแน่นอนสำหรับซีซั่นที่สามสำหรับใครนะครับที่เฝ้ารอนะครับสำหรับวันพันแมนนะครับก็รอได้เลยนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ผมอัปเดตใหม่ล่าสุดและอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับก็คือเดี๋ยววันพันแมนนั้นจะงดหนึ่งเดือนนะครับก็เพื่อเตรียมตัวนะครับในการเข้าสู่ภาคใหม่ ก็คืออาจารย์นั้นต้องการไปพักนั่นแหละครับจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็ถือว่าเร็วเลยนะคือปกติก่อนนั้นเนี่ยหากใครจำกันได้นะครับวันพันแมนเนี่ยบางทีสองเดือนมาทีเลยนะหรือว่าเดือนหนึ่งมาทีเร็วสุดแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือสองอาทิตย์มาหนึ่งทีถือว่าเร็วมากๆแล้วนะครับกับการพักไปหนึ่งเดือนของอาจารย์นั้นอาจจะมีไอเดียใหม่ๆในการเสริมเข้ามานะครับเพื่องานบางส่วนนะครับที่แตกต่างจากอาจารย์วันนะครับหรือนะครับงานอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับแหมปัจจุบันมันก็เทพอยู่แล้วนะดีขึ้นจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปเฝ้ารอในการรับชมนะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยด่วนของวันพันแมนนะครับในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ข่าวอัปเดตนะครับเกี่ยวกับวันพันแมนซีซั่นที่สามนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการงดนะครับก็คลิปนี้จัดเต็มทุกอย่างเลยก็เดี๋ยวรอตัวเต็มนะครับตัวเต็มก็พยายามจะแปลนะครับให้ทุกคนเข้าใจแบบเข้าใจสุดๆเลยนะครับแล้วก็สนุกสุดๆด้วยก็เฝ้ารอในการรับชมได้เลยนะครับและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ